ของตลาดสดเรา เพราะอาจจะมีสักวันหนึ่งลวดอาจจะขาดลงมาเพราะว่าน้ำหนักก็ไม่ใช่ว่าน้อย อันนี้ฝ่ายบริหารเพียงแต่วางนโยบายแต่ฝ่ายช่างเป็นคนกระทำนะครับ ให้รับผิดชอบด้วย 5 C4 ครับมีการซ่อมแซมไปได้อย่างไร ไปอย่างไรบ้าง ถ้ายังไม่ได้ซ่อมแซม หรือมีการ ตรวจรับไปแล้ว ถ้ามันเป็นหินโผล่ ในเนื้อปูนอย่างนี้ ก็ควรหายางมะตอยผสม หินเกล็ด ไปปูทับก็คงจะได้นะครับกันก็มีแค่นี้นะครับ
เชิญฝ่ายบริหารเชิญท่านนายกครับ
ครับกราบเรียนท่านประธานสภาท่านสมาชิกสภาเทศบาล รวม แล้วก็ มีกระทู้จากคุณมนัส วรรณสิริ เสนอมาเมื่อวันที่ 26 สิงหา ไหนผมก็ยินดีที่จะตอบให้นะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นการถามว่าวันหลังกรุณาดูรายละเอียดให้มันชัดเจนด้วยนะครับ ครับเรื่องที่คุณมนัสถามมานั้นผมขอชี้แจงว่า ในส่วนต่างๆนั้นมันเกี่ยวกับงานช่างที่คุณมนัสถามก็เลยอยากให้ทาง
เข้าไปในตลาดสด
กองช่างช่วย
ซึ่งจะมีผลกระทบต่อพวกเขา ที่จะเข้าไปค้าขายในตลาดในอนาคต ผมจึงถามท่านเป็นข้อๆดังนี้นะครับ ข้อที่หนึ่ง ผมทราบว่าได้ข่าวว่าจะมีการปรับเงินพ่อค้าแม่ค้า ที่จะเข้าไปค้าขายบนฟุตบาทด้านหน้าตลาดสด ซึ่งเดิมแต่ก่อนนี้ปรับ50 บาท ได้ยินข่าวว่าท่านจะปรับเป็น100 บาท หลังจากที่เข้าไปค้าขายในตลาดสด ข้อเท็จจริงเป็นประการใดครับ ข้อ2ทราบว่าจะมีการลดพื้นที่ของแท่นหรือแผงค้าขายของประชาชน และพ่อค้าแม่ค้าให้น้อยลงกว่าเดิม เพราะอะไรมีความจำเป็นอะไรบ้างครับ ข้อ3เมื่อท่านย้ายพ่อค้าแม่ค้าออกจากถนนเมืองอาม
ครับเรื่องตอบกระทู้ของท่านสมาชิกสภาเทศบาลมงคลศรีแสงนะครับว่า ทราบว่ามีการปรับเงินพ่อค้าแม่ค้าที่จะเข้าภายในตลาด ที่ขายฟุตบาท ด้านหน้าตลาดสด
กนกพรรณ
เดิม 50 บาท
กนกพรรณ
เป็น 100 บาททำไมผมถึงคิดเช่นนั้น
ต่อ
บางคน ถือเงินมาตลาดสดที่จะซื้อปลาซื้ออาหารไปทำกับข้าวแต่เมื่อเดินผ่านตลาดผ้าเห็นเสื้อผ้าสวยก็คิดอยากจะได้เขาอาจจะซื้อเสื้อผ้าไปก่อนก็ได้แล้วก็ค่อยมาซื้ออาหารกลับ หรือว่าเขาจะมาซื้อเสื้อผ้าแต่เขามาเห็นอาหารที่อะไรน่าไปทำรับประทาน